สวัสดีค่ะต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Dj Bum Channel เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเย่เย่ก่อนเย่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  เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับตา สุขสันต์วันสงกรานต์ ไป เราไปเล่นน้ำกันไปกันเลยเอาละทุกคนตอนนี้รถของเรามาแล้วนะเราพร้อมที่จะไปเล่นสงกรานต์แล้วนะนี่นี่รถของเรารถของเรา รถของเรา เอาขึ้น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 เร็ว ขึ้นสิขี่อยู่ตรงนู้น เร็ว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  ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนเอาขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บัวก็ไม่เยอะ
ไปไปไป ไปไปไป ไปลงไป
มัวเลย มัวแล้ว
รถมันแรงเว้ยรถมันแรงเราจะไปเล่นน้ำกับสิ้นกันนะทุกคนเราจะไปสาดน้ำ สิ้นกันนะไปเราไปสาดน้ำสิ้นกันไปไปกันเลยไปกันเลยการเติมน้ำ เดี๋ยวจะทำการเติมน้ำ เติมน้ำได้แล้วไป เราจะไปทำการสาดน้ำสิ้นเราสิ้นสิ้นพูดซึ่งไม่รู้อะไร ไปไปกันเลย let's go สิ้นเดินเข้ามาซึ่งไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรใช่ไหมลูก สงกรานต์หน่อยดิสาดน้ำหน่อย สาดน้ำเลย <laughs> ยิง สามสองยิง ยิงยิง
เบิดไปมา
เดี๋ยวเรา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 ทำรุ่นนี้ก่อนรุ่นนี้ย่าเล่นน้ำปะนะรุ่นนี้ย่าเล่นน้ำปะนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเดี๋ยวรุ่นนี้รุ่นนี้
วันนึงวันนึงหันมันนึงหรอก นี่หันมันนี่โน่มันเหมือนโล
เอา
โลโบ
ย่าเล่นน้ำไหม เอาย่าเล่นน้ำไหมอยากเล่นน้ำไหม อยากเล่นน้ำไหมครับ
อยากเล่นครับ
เอาสักสักสักเปียกไหมครับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนกิน
ไม่เอาครับ
สักเปียกไหมครับ
กินข้าวก่อนมันตีติด
ไม่เอาครับ
น้องเน้นอยู่วัดไหนครับ
แปดสิบสองเลย ว่าตัวใหญ่
ว่าตัวใหญ่ครับ
วัดตัวใหญ่นะครับเอาน้องเน้นอยู่วัดตัวใหญ่
นี่หน่วยมันอยู่กลางนี่
สักเปียกไหมครับมาตัวสาดน้ำน้องเน้น หนึ่งสองสามเร็ว <laughs> วิธีการเล่นสงกรานต์ให้มันสนุกสนานนะคะก่อนอื่นนะทุกคนนะเราจะแบ่งเป็นสองข้างนะคะข้างที่หนึ่งนะคะธรรมะนะคะข้างที่สองอธรรมนะ ข้างที่สองอธรรม เราจะทำการยิงนะคะเราจะทำการยิงกระสุนของเราก็คือน้ำนั่นเองนะคะเนื่องจากวันนี้วันสงกรานต์นะคะ เอ็กโคไปก่อน เราจะปลอมตัวเป็นปลาลองพูดในน้ำดูนะ มาค่ะเราจะทำการแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วก็เราก็จะทำการยิงอย่างนี้นะคะ ยิง ยิงยิง ยิง ยิงเราก็จะทำการยิง ยิงแบบนี้นะคะขอเราเปิดเอ็มนะคะทุกคน ฝั่งโน้นมากับน้ำเยี่ยว เชียร์กันสองคนก่อนดิ เอารับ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  วิ่งวิ่งวิ่งรับรับ รับไปดอกเรืองรับไปดอกเรืองรับเลยรับรับ เอาวิ่งยิงกันเร็ววิ่งยิงกัน เอาเร็วเร็วเอาไปไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็วไว้วิ่งวิ่ง ยิงยิงวิ่งยิงเร็วตัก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 เร็ว ตักตักเร็ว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 วิ่งยิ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 ง ยิงยิงยิง ยิง เกิดอะไรขึ้น
นับนับต้นไม้
งู งู งูงู งู วันนี้นะคะเราก็จะมี มีอะไรมีอะไรมีอะไรวะมีอะไรวะมีอะไรวะ
มีเรื่อง
มีเรื่องเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะพันนีพันนีเดี๋ยวเราจะทำการนะคะทุกคนเราจะทำการยิง แอล พี จี เออยิง แอล พี จี ไว้ทุกคนยิง แอล พี จี ใครรู้จักมั้งใครไม่รู้จักไม่รู้จักดูมาเราจะทำการยิง แอล พี จี จรวดน้ำนะคะ ทุกคนเราจะทำการยิง แอล พี จี จรวดน้ำนะมาเราจะแข่งกันยิงวะของใครไปไกลของใครไกลได้ที่หนึ่งได้ไปเลย หนึ่งแสนบาทนะคะทุกคนรางวัลเออมานี่นะคะอุปกรณ์ของเรามามาเลยวิธีการทำนะน้องๆหนูๆนะคะเออ
ให้ทำตามได้
เอ่อทำตามได้นะคะแต่ว่าต้องมีผู้ปกครองอยู่ในการดูแลนะคะแนงแนงแนงแนว ขั้นตอนนี้หนึ่งอุปกรณ์ของเรามีขวดน้ำนะคะขวดโค้กทุกคน ใส่น้ำและลอดน้ำ อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยวเออมามาเราก็ทำการนี้นะทุกคน อัดอัดแรงดันน้ำเข้าไปมือออกสิวะ
แล้ว
จากนั้นเราก็จะทำการจากนั้นเราก็ทำการ ปล่อยนับห้าสี่สามสองหนึ่งไป ตี พันนี้แล้วทุกคน มา
ต้องเยอะดิ
เอาคนแรกเมื่อกี้เราค่อยแบบเอาทีนี้พี่พี่พี่เดี๋ยวเราจะทำการใส่น้ำนะทุกคนนะใส่น้ำนะ
ไป
วิธีการทำมันง่ายมากเลยน้องๆหนูๆนะโปรดโปรดมีผู้ปกครองอ่าควบคุมดูแลนะคะ
ใส่ไปได้ใส่ไปให้เม็ดเลย
จะรวดน้ำสามสอง
หนึ่ง
สามสอง
ไป
ไป เต็มจอ เราจะทำการแข่งยิงจรวดน้ำนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคิดเซนก่อนคิดเซนคิดเซน มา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  มาโอนน้อยออกก่อนใครคนที่หนึ่งมาเร็ว มาโอนน้อยออกก่อนเร็วเร็วมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วสามคนเร็วเร็วเร็ว โอ้เร็วเร็วเร็วมาโอนน้อยออกเร็ว เอาเตรียมตัวโอนน้อยออกโอนน้อยออก โอนน้อยเหมือนเดิมออก เอาโอน้อยออกก่อน โอน้อยออก ใครในคนที่หนึ่งเอา จันจินเจ้าเจ้ากระเป๋ายิงจุบ จันจินเจ้าเจ้ากระเป๋ายิงจุบ ใครเราเราคนสุดท้ายเดี๋ยวนะคนสุดท้าย เอาเร็วๆเราจะทำการคิดเส้นก่อนคิดเส้นคิดเส้นออกมาเร็ว คิดเส้นคิดเส้น คิดเส้นเลยคิดเส้น คิดเส้นกับน้ำ คิดเส้นก่อน คิดเส้นคิดเส้นคิดเส้นเร็ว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  คิดเส้นคิดเส้นเอาคิดเส้นมาที่กับน้ำก็แล้ว
ที่แล้ว
คิดเส้นคิดเส้น
อันไหนที่แล้ว
เส้นของเราเอาเอาเดี๋ยวจะเร็วใครยิงไกล คิดเส้นคิดเส้นเอาเอา วันนี้เราจะใช้น้ำเป็นอาวุธนะทุกคนนะวันนี้เราจะใช้น้ำเป็นอาวุธนะได้ได้ได้เส้นของเรานะ ไหนวะเส้น เส้นเส้นเส้น ตีนไม่ดีก่อน เอานี่เส้นนะนี่เส้นนะนี่เส้นนะ เอานี่เส้นนะเห็นเส้นยังเอาเอาเอาคนที่หนึ่งใครคนที่หนึ่งเมื่อกี้มอบมอบมอบอันนั้นลองลองลองเอาไม่เอาเอามอบมอบ มอบเลยมอบมอบเอา
มอบมอบ
เอาเอาเอาต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ไม่ถือถือ
คนที่หนึ่งเอาเอามอบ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 เลยมอบ
มาเลย
มอบเอามอบมอบ โอ้ <laughs> เอาไม่เอาให้ไม่ทีนึงเอา มอบมอบเอาสามสอง let's go เออเอาไปคีดเขาไอ้หนึ่งเข็มไหน เอาคีดไรคีดไรเอาเข็มนี้นะเข็มนี้เอา เข็มนี้เอาคนที่สองคนที่สอง ครัวดีเอาคนที่สองเอา ลูกไข่ลูกไข่เอาเอาคนที่สองมอบมอบมอบ มอบมอบ
ใส่น้ำก็
มอบ มอบ มอบเลย มอบเลยเออ สามสอง สามสอง let's go เอาเราเต้นเอาเร็ว
ใส่ได้ไม่ได้
เร็วเร็ว สาม
เดียวสามสอง
สอง go โอ้ โคตรไกลบอกเลยว่าโคตรไกล ตอนนี้ลูกไข่ได้ที่หนึ่งนะนี่คือจรวดน้ำของเรานะ วันสงกรานต์เราหากิจกรรมให้น้องๆเล่น เออลูกๆคือการยิงจรวดน้ำส่วนเรามามา เอาเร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 ารุ่นเดียวกันมามา เอาเอาเอาคือว่าที่หนึ่งแน่นอนคือระยะสามกิโลคือต้องได้ทุกคน
เรานะ
พร้อม let's go
No!
น้ำมันแดง น้องๆนู่ๆอย่าทำตามนะคะอย่าเล่นน้ำซี่นะทุกคนอันนี้ไม่ดีนะคะซัดไป มารอดไหม ซับผมเลย
อ๋อนั่นไหมเอาทีนี้
ซับผมซับผม
เอานี่ก็
อันนี้เป็นจุดเปิดน้ำที่ว่ามันอันตรายมากยิงแล้วเข้าตานะคะทุกคนอันนี้มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะมันยาวๆซัดไป รถน้ำมา อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย
ต้องรถอยู่บนนี้
เอาไปออกไป ไปเร็วไป
ตอนเราอะดี
เออ เบรก
ๆว่า
เอาเฟซ่ามาใหม่ดิซัดแล้วหยิบมาใหม่ดิ
วายโยโดนไล่ตั้งหัวแตก
เก็บมาใหม่ดิ ขวดราเขาตา เฮ้ยเอามาล้างหน่อยดิ เอามาล้างหน่อยดิ ใช้แล้วก็ซัดไป
หูแบบแดงแจ๊ดๆเลย
มา ซาพม ไม่ร้อนไม่ร้อนเลยไม่ร้อนไม่ร้อนเลย น้ำสีไม่ดีเนาะ
หน้าหน้าแดงหน้าแดง
น้ำสีไม่ดีนะทุกคนน้ำสีไม่ดีซัดเลย
หล่อได้ดิวะ อ่า ไม่หอ
มาเป็นคลิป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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นคลิปเลยมามามา
ไอ้แนง
ควายแรงมาเป็นคลิปเป็นคลิปมา
แล้วมันทำมันเยอะเลย
เป็นคลิปเป็นคลิป เร็วใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว